บางครั้งชีวิตคู่ แค่ความรักอย่างเดียวอาจจะไม่ใช่คำตอบเสมอไปนะคะ เพราะการมอบความสุข การดูแลเอาใจใส่ การเข้าใจซึ่งกันและกัน รวมถึงเรื่องนั้นก็สำคัญ ซึ่งทุกท่านก็น่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วว่า เรื่องอะไรนะคะ เพราะถ้าคุณละเลยหรือบกพร่อง คุณอาจจะสูญเสียชีวิตคู่ของคุณเลยก็ได้ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Aik09 ของพวกเรา ช่องน้อยๆที่สรรหาหนังดีๆ หนังเด็ดๆ มาสปอยให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังอีกเช่นเคยค่ะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ เพราะ1 Subscribe จากทุกท่าน คือกำลังใจชั้นดีชั้นยอดให้กับทีมงานของพวกเราค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ไปกันเลย เรื่องนี้เป็นผลงานของนักแสดงสาวสวยที่เป็นขวัญใจของใครหลายๆคน นั่นคือโคมินาโตะ ยศสึหะ สาวสวยหุ่นดี มากฝีมือ ใครที่เคยดูผลงานของเธอต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า สุดยอด เธอได้รับบทบาทไหนก็ถ่ายทอดตัวละครนั้นแบบชนิดที่ว่า เราดูยังคล้อยตามเลย เรื่องนี้ก็เช่นกัน เธอได้รับบทเป็นภรรยาสาวสวยที่ต้องย้ายบ้านย้ายที่ทำงาน เพราะกิจการของสามีเธอล้มละลายทำให้เธอกับสามีต้องเป็นหนี้เป็นสินมากมาย และนี่แหละคะ มันก็เป็นจุดเริ่มเรื่องทั้งหมด เพราะต้องไปเจอเพื่อนบ้าน เพื่อนที่ทำงาน และที่สำคัญ เธอก็ได้รับประสบการณ์ที่แสนจะติดตราตรึงใจของเธอ แบบชนิดที่ว่าไม่มีวันลืมกันเลยทีเดียว เริ่มเรื่องมาก็จะเห็นนางเอกกับสามีของเธอกำลังขนของย้ายบ้าน ซึ่งมาอยู่ห้องติดกับห้องของผู้ชายคนนี้ ไม่ใช่ใครที่ไหน พระเอกของเรานั่นเอง พอมาถึงทั้งคู่ก็ได้นำของฝากไปมอบให้กับเพื่อนบ้าน ซึ่งมันก็เป็นมารยาทเพื่อเป็นการทำความรู้จักและฝากเนื้อฝากตัว ตอนไปฝากบ้านอื่นก็ปกติ แต่พอมาบ้านพระเอกนี่ดูไม่เป็นมิตรเลย จากนั้นทั้งคู่ก็เข้าบ้านมาจัดของกันต่อ แต่ในระหว่างที่จัดของอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงจากห้องข้างๆทะเลาะกันเสียงดังมาก ซึ่งทั้งคู่ก็ตกใจ แต่ก็ต้องทำใจ แต่นางเอกเธอเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี เธอเป็นคนคิดบวก คอยให้กำลังใจสามีอยู่เสมอ จากนั้นพอวันรุ่งขึ้น นางเอกเธอก็ได้ไปสมัครงานที่บริษัทขนส่งแห่งหนึ่ง ซึ่งพระเอกของเราก็ได้ทำงานที่นี่ด้วย แหมบังเอิญจังเลย ซึ่งพระเอกเป็นที่ทำงานที่นี่มานาน คือพูดง่ายๆก็คือเป็นรุ่นพี่ ซึ่งดูท่าทีของพระเอกไม่ค่อยจะพอใจและไม่ค่อยชอบนางเอก เพราะเป็นผู้หญิง ซึ่งงานแบบนี้ต้องใช้แรง พระเอกก็เลยไปคุยกับหัวหน้า แต่หัวหน้าก็บอกว่านางเอกกับสามีเคยเป็นเจ้าของกิจการที่เคยรู้จักกัน จึงรับเข้าทำงาน พระเอกเลยต้องทำตามหัวหน้า จากนั้นนางเอกเธอก็เริ่มงานทันที ซึ่งเธอก็ได้ทำงานในทีมของพระเอก ก็อย่างที่บอกเลยนะคะว่าพระเอกไม่ชอบนางเอก พระเอกก็บอกว่าเธอจะต้องทำงานเหมือนผู้ชาย ไม่มีข้อยกเว้นใด ๆ ทั้งสิ้น ซึ่งนางเอกก็ทำตามที่พระเอกสั่งทุกอย่าง เห็นแล้วก็แอบสงสารอยู่เหมือนกันนะเนี่ย จากนั้นพอกลับถึงบ้าน ในระหว่างทานข้าวก็เหมือนเดิมเลยจ้า ข้างห้องขึ้นอีกแล้ว ทะเลาะกันเสียงดังเอะอะโวยวาย ซึ่งทั้งคู่ก็ได้แต่ทำใจ วันต่อมาการทำงานก็เข้มข้นมากขึ้น ฝ่ายพระเอกก็สอนงานนางเอกแบบถึงเนื้อถึงตัว จนนางเอกโวยวาย มันก็เลยทำให้พระเอกงอนนางเอก แหมขี้งอนซะด้วย บอกว่าจะไม่สอนงานนางเอกแล้ว จนนางเอกต้องง้อ พระเอกจึงยอมสอนงานนางเอก ตัดภาพมาตอนค่ำเลยละกัน นางเอกกับสามีกำลังจะนอน แต่มันก็แปลกๆ เพราะวันนี้ข้างห้องไม่มีเสียง ซึ่งนางเอกของเธอก็เหงา อยากให้สามีทำการบ้านให้หน่อย แต่สามีก็ปฏิเสธ ซึ่งทำให้เธอต้องไปเป็นชาวประมงอยู่นอกห้องนอน และเสียงของเธอก็ดังไปถึงห้องของพระเอก ที่กำลังนั่งดูหนังสือและดื่มด่ำกับน้ำเก๊กฮวยอยู่ จนต้องเดินออกมาดู และก็เห็นนางเอกกำลังหาปลาอยู่ แต่พระเอกไม่ได้ดูเฉยๆสิคะ แอบบันทึกวิดีโอไว้ด้วย เช้าวันต่อมานางเอกเธอก็มาทำงานปกติ ซึ่งในระหว่างที่ทำงานอยู่นั้น พระเอกก็มาคุยด้วย บอกว่าห้องที่นางอยู่เคยมีคู่รักแต่งงานใหม่มาอยู่ ซึ่งได้จัดหนักจัดเต็มทุกคืน และที่สำคัญเสียงดังมาก ซึ่งเหมือนกับว่าพระเอกพยายามพูดกวนประสาทนางเอก แต่ตอนนี้นางเอกเธอก็ไม่ได้คิดอะไร เหมือนเธอรำคาญด้วยซ้ำ จากนั้นทั้งคู่ก็ไปส่งของ ซึ่งวันนี้ฝนดันตกหนักทำให้นางเอกเปียกปอนไปทั้งตัว จากนั้นพอกลับมาที่ทำงาน ในระหว่างที่นางเอกกำลังทำงานอยู่ เธอก็ไม่ได้ระมัดระวังตัว พระเอกก็ย่องมาด้านหลังนางเอกทำให้เธอตกใจกำลังจะร้อง แต่ พระเอกก็หยิบโทรศัพท์ออกมาให้นางเอกดูสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน นางเอกตกใจมาก ก็เลยต้องยอม ปล่อยเลยตามเลย ก็น่าจะรู้นะคะทุกท่านว่าจะเป็นยังไง จากนั้นพอฉากแรกผ่านไป หลังจากเลิกงานทั้งคู่ก็กลับบ้าน แต่นางเอกก็ไม่ได้เข้าบ้านตัวเอง พระเอกได้พานางเอกมาที่บ้านตัวเอง พอมาถึงนางเอกก็ถามพระเอกว่า เมียคุณไปไหน ซึ่งพระเอกก็ได้ตอบว่า เธอได้หนีไปแล้ว ตอนนี้นางเอกเธอไม่กลัวพระเอก เธอนี่ยืนด่าพระเอกช็อตๆเลย พระเอกก็เลยนั่นแหละจ้าจัดแบบจุกๆ
จากนั้นพอจบฉากนี้นางเอกก็กลับเข้าบ้าน ซึ่งสามีของเธอได้เตรียมอาหารไว้ให้ ซึ่งสามีของนางเอกก็ได้บอกกับนางเอกว่า เมื่อตอนหัวค่ำบ้านข้างเสียงดังมาก แต่ไม่ใช่เสียงคนทะเลาะกัน มันเป็นเสียงที่คนกำลังจัดหนักจัดเต็มกันอยู่ โดยเฉพาะเสียงผู้หญิงนี่ร้องดังมากเลย พอสามีนางเอกพูดจบนางเอกหน้าเสียเพราะนั่นคือเสียงของเธอเอง ซึ่งจากนี้ไปนางเอกกับพระเอกก็จัดกันไปจนจบเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานที่บ้านจัดแบบจุกๆเลยจ้า ซึ่งตอนนี้นางเอกของเราเธอติดใจพระเอกเขาให้แล้ว ถึงขนาดนอนไม่หลับต้องแอบย่องไปหาพระเอก เพื่อให้พระเอกได้ตอบสนองในสิ่งที่เธอต้องการ ถึงขนาดต้องปล่อยให้สามีรอกินข้าวแบบสงสัยว่าเมียไปไหน ส่วนนางเอกก็กินอย่างอื่นอยู่ห้องข้างๆ แบบเต็มปากเต็มคำสุดยอดเลยจ้าเรื่องนี้ ยังไงก็ไปหามาดูมาชมกันนะคะ ตามวาร์ปที่ให้ไป รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน น้องรับประกันความสุดยอดค่ะ และอย่าลืมคนละหนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เพราะหนึ่งผู้ติดตามจากทุกท่านจะช่วยเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรานะคะ และก็เช่นเคยก่อนจากกันไป เราก็มีข้อคิดดีๆ ในการใช้ชีวิตมาฝาก คนเราทุกคนล้วนต้องเคยมีอดีตที่ไม่ดี ถ้าเรามัวแต่เอามือไปกำอดีตไว้ เราจะเอามือที่ไหนไขว่คว้าอนาคต ขอให้ทุกท่านดื่มด่ำกับหนังที่เรารักเราชอบนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ